อ่า สวัสดีครับ เรื่องต่อไปนี้ที่ผมจะมานำเสนอก็คือ ความต้องการของแรงงานตลาดในณปัจจุบันและ อนาคตนะครับผม ก็ในยุคที่ว่าเป็นยุคที่ใช้ใช้เทคโนโลยีมากขึ้นในณปัจจุบันนี้ ก็จะมีอาชีพหลาย ๆ อย่างที่เกิดขึ้นมา ก็จะเป็นอาชีพด้านทั้งขายของออนไลน์ทั้งอะไรต่าง ๆ ก็มานะครับผม ต่อไปนี้ผมจะแนะนำเจ็ดอาชีพที่จะมี ความนิยมในปัจจุบันและน่าจะเป็นในอนาคตนะส่วนมากนะครับผมหนึ่งอาชีพก็คืออาชีพด้านงานขายงานขายก็คืองานตลาดที่จะมีการ ขาย ขายให้ผู้บริโภคตามที่เช่นพนักงานขายหน้าร้านขายโทรศัพท์แล้วก็ขายของออนไลน์และขายประกันเป็นต้นครับผมส่วนที่สองด้านอาชีพไอทีด้านอาชีพไอทีคือ ธุรกิจในดิจิทัลมีแนวโน้มสูงขึ้นไปเรื่อยๆมีหลากหลายตำแหน่งให้เลือกเช่นโปรแกรมเมอร์นักพัฒนาซอฟต์แวร์ผู้ดูแลระบบและดีไซเนอร์และนักพัฒนาเกมคอมพิวเตอร์นักพัฒนาโมบายแอปพลิเคชันเรียกว่าเป็นอาชีพยอดนิยมในใกล้เคียงได้ครับผม ส่วนที่สามนะครับก็คือด้านวิศวกรวิศวกรคือกลุ่มสาขาวิชา วิศวกรรมเงินเดือนผลตอบแทนดีมีมีความก้าวหน้าสูงมีความหลากหลายสาขาที่มีตั้งแต่ วิศวกรรมซอฟต์แวร์วิศวกรรมอัตโนมัติและหุ่นยนต์วิศวกรรมพลังงานทดแทนวิศวกรรมของการแพทย์วิศวกรรมไฟฟ้าและก็วิศวกรรมเครื่องกลเป็นต้นไปครับผมต่อไปอาชีพที่สี่นะครับผมอาชีพด้านบัญชีและการเงินเทรนด์อาชีพในอนาคตสำหรับคนจบสายบัญชีและการเงินใช้ทักษะความสามารถด้านการดูแลบัญชีเงินเดือนค่าพนักงานประกันสังคมและระบบภาษีนับเป็นอาชีพที่ยอดฮิตสำหรับเด็กบัญชี ต่อไปเป็นญาติอาชีพอื่นคือโบรกเกอร์และหน้าที่ขายหลักทรัพย์เป็นต้นครับผม ส่วนที่ห้านะครับเป็นการขายขนส่งและโลจิสติกส์ตลาดในนี้มีการขนส่งโลจิสติกส์และเดลิเวอรี่เป็นอาชีพเสริมเช่นพนักงานขับรถส่งสินค้าไรเดอร์ส่งอาหารและช่วย รองานได้เงินไปโดยไม่ขาดมือ ต่อไปครับเป็นนักกายภาพบำบัดเป็นวิชา ทางด้าน วิทยาศาสตร์ไม่ใช่การรักษาด้วยยาช่วยปกป้องการรักษาอาการผิดปกติและร่างกายที่เกิดขึ้นจากโรคและสภาพร่างกายที่ฟื้นฟูความสามารถหรือที่พิการ เจ็ดอาชีพด้านการแพทย์และสุขภาพครับผมเป็นอาชีพในงานสายการแพทย์คือพยาบาลนักกายภาพบำบัดแล้วก็เภสัชแล้วก็มีด้านสุขภาพเรียนจบมาไม่ตกงานแน่นอนแล้วก็มีแรงในตลาดปัจจุบันสูง ครับผม มีแค่นี้แหละครับผมขอจบการเสนอเรื่องนี้นะครับ